สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า Worldwide รายการสนทนาแบบเรียลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ท่านให้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น เราก็มาต่อกันที่จุดรับพลังนะคะภายในอาณาจักรฮวงจุ้ยบ้านภูเขา
อืม อืม
ฮวงจุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ ลานหมิงถาง
ค่ะ
นะ
อืม
อันนี้คือบริเวณหน้าลานหมิงถางเลยสุดเขตลานหมิงถาง
อืม
มองออกไปข้างหลังก็จะเห็นหัวมังกร แล้วก็น้ำพุนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแผ่นหินแผ่นหนึ่งเนี่ยตั้งตระหง่านอยู่นั่นนะ ใครมามองปุ๊บก็จะเห็นเลยเข้าใจเลยว่าคือภูเขาไฟฟู
เขาไฟไฟฟูจิ
เออ
อืม
มันเป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่เนินตรงนี้หรือว่าบริเวณหน้าบ้านท่านอาจารย์เนี่ยเนื่องจากมันอยู่ในทิศ เอส ดับเบิลยู นะ
ตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตกเฉียงใต้ ในตำแหน่งบ้านเสือเนี่ยมันจะต้องมีเขาหน้า
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเรามีเขาฮก
อืม
ในระยะไกลนะ ในระยะใกล้เรามีเนินหงแดงลูกเล็กๆอยู่เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้เราจะต้องมีน้ำยุคด้วย บังเอิญมันจะต้องมีตำแหน่งน้ำประจำยุคด้วยนั้นเราก็มีการตั้งน้ำพุแล้วก็ตั้งหินนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของภูเขา
อือฮึ
หลักการที่ถูกต้องก็คือมีน้ำอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีภูเขาอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
แผ่นหินนี้เนี่ยเป็นหินธรรมชาตินะครับ เวลาเขาผ่าออกมาปุ๊บแล้วมันเจอรูปภูเขาไฟฟูจิเลย
มันเกิดขึ้นเอง มันเป็นรูปลักษณ์ที่ฝังอยู่ในตัวหิน
ใช่ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเป็นเครื่องหมายของพลัง
อ่า ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วทำไมต้องเป็นภูเขาไฟฟูจินะครับ คือใครเห็นภูเขาไฟลูกแบบเนี้ย ทุกคนก็จะนึกถึง ทุกคนก็จะคิดได้ว่ามันคือ
มันเป็นสัญลักษณ์ของที่ใดแล้วมันเป็น
เออ
เป็นสถานที่ที่รู้จักกันทั่วโลกอ่ะ
ถูกเนี่ยอันนี้ก็คือนัยยะของท่านอาจารย์ก็อยากให้บ้านภูเขาเนี่ยเป็น
อืม
worldwide
อืม
นะ มีลูกศิษย์ทั่วโลกมาเที่ยวชม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอินเตอร์
อืม
นะครับ ตรงจุดนี้ก็รับพลังได้นะครับ
แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าลูกศิษย์บางคนเนี่ยก็คือมีรูปภูเขาไฟฟูจิแต่ว่าเป็นภาพไง
เออ
แล้วเอาไปติดไว้ภายในบ้าน
อันนั้นไม่ควร
อืม
เพราะว่ามันมียอดภูเขาไฟฟูจิมันจะมีน้ำแข็ง
เป็นหิมะ
ใช่ มันก็จะเป็นรูปลักษณ์ และจริงๆ รูปทรงมันก็ไม่ได้เป็นภูเขาที่ที่ที่จะเอาไว้ทำเคล็ดความแข็งแกร่ง
อืม อันเนี้ยต้องแยกใช้ให้ถูกต้องนะคะ
ใช่เออ เออ พูดถึงเรื่องการแยกใช้เนี่ยนะ มันก็มีหลายประเด็นในวิชาของท่านอาจารย์ที่อาจจะทำให้ลูกศิษย์ใหม่ๆสับสน อย่างเช่น เราพูดถึงขังคาวคาบเหรียญสอง
ค่ะ
นะ ที่หน้าบ้านวัว
อืม
อ่ะ ป๋ากับหญิงก็จะบอกว่ามันแปลว่ามาได้เร็วๆ ความสำเร็จนี่เกิดขึ้นแบบเร็วๆ โชคมาเร็วๆ แต่พอท่านอาจารย์สอนอะไรที่มันเป็นดาวสอง
อืม
มันหมายถึงความเจ็บป่วย
ค่ะ
เออ มันก็เลยจะทำให้บางคนที่ไม่เข้าใจพื้นฐานของจุ้ยก็อาจจะ เฮ้ย จะเอาอะไรดี
คือก่อนที่จะมาถึงความสับสนของลูกศิษย์ตรงนั้นเนี่ย ตาโตเคยผ่านอารมณ์นั้นมาแล้ว
อืม อ่า
เออ สมมติถ้าบอกว่าหนึ่งธูปแท่งเดียวไม่ดี แต่เลขหนึ่งกลับกลายเป็นว่าดีเริ่มต้นอะไรอย่างนี้
อืม อ่าอ่า
เราก็เอ๊ะงง
อ่า
อ่ะสามก่อกำเนิด
อ่าอ่า
แต่ถ้างั้นเป็นดาวสาม
ไม่ดีเป็นคดี
ไม่ดีอีก เอ๊ะแล้วทำไมพอเสร็จแล้วเราอ่ะก็เลย
เออ
เรียนมาแล้วเราเริ่มรู้
อ่า
รายละเอียดมากขึ้นว่าอ๋อป๋า
อ่า
อะไรที่มันเป็นรูปลักษณ์ของความเป็นมงคลและอยู่ในที่สถานที่ที่เป็นมงคล
อืม อ่า
มันจะส่งผล ให้เกิดความเป็นมงคล
ใช่
เพิ่มขึ้นไปแต่ถ้ารูปลักษณ์ของมันอยู่ในที่ที่
โอเค
เหมือนกับตั้งใจจะทำให้เกิดความเสียหาย
อ่า
เหมือนอย่างพวกบ่อนอะไรเอาไปใช้หรือจริงๆแล้วอยู่ในบ้านคุณโดดๆโดยที่มันมันเป็นการสื่อและบ่งบอกว่ามันเป็นดาวที่เราพูดถึงว่าเสียหายมันจะส่งผลเสียหายคือคุณต้องเลือกใช้ไง
อ่า อืมอืม อ่า ถูกเหมือนมีดนะเหมือนมีดอาจารย์เคยยกตัวอย่างแล้วอยู่ในมือหมอก็เป็นมีดผ่าตัด
อืม ใช่อยู่ในมือคนร้าย
นะ ก็เป็นมีดเป็นฆาตกร
ถูก
อ่าเพราะฉะนั้นของหรือว่าเคล็ดเนี่ยนัยยะในการใช้มันจะต้องดูวัตถุประสงค์ของความเป็นมงคลด้วย
รายละเอียดเยอะมาก
เออแต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเสียเนี่ยเราไม่ต้องทำ
จ้ะ
เพราะว่าเหมือนเราอยากกินกับข้าวอย่างป๋าชอบผัดกะเพราก็ไปผัดกะเพรามามีหมูมีอะไรมาผัดกะเพราเป็นผัดกะเพราอยากกินต้องทำ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าทำผัดกะเพราแล้วทิ้งไว้เฉย
มันก็เสียไปเรื่อยๆเริ่มเย็นเริ่มแห้งเริ่มบูดเริ่มเน่าตกค้างคืนเริ่มมีปัญหามาแล้ว
ๆอ่า เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นอยากได้ของดีอยากได้พลังที่เป็นมงคลต้องพยายามทำ สรรหามันหรือว่าสร้างมันขึ้นมาแล้วก็กำกับมัน
และทั้งหมดต้องเกิดจากการเรียนรู้เยอะๆบ่อยๆแล้วถึงจะแปลความหมายได้
ถูกต้องแต่ว่าของเสียเนี่ยถ้าเรามีอยู่ในบ้านแล้วเราไม่รู้เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นโทษมากกว่าเป็นคุณเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตระหนักรู้ด้วยนะ
อืม อืม
มีหลายเรื่องหลายกรณีที่ลูกศิษย์อาจจะสับสนอย่างเช่นอ่ะต้นคริสติน่าเนี่ยอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
ค่ะสีแดง
นะเออตอนมันอยู่ที่คาสิโนทำไมอาจารย์บอกว่ามันไม่ดีอ่ะ
อืม
มันเป็นไฟนะเปลวไฟมันทำลายพลังนะมันไม่ดี
เผาผลาญพลังการเงินก็เพราะมันอยู่ที่คาสิโนไง
เออ ใช่อ่าแต่ว่า
มันเป็นต้นไม้ที่ให้พลังงาน
เออ
ระดับสูงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคาสิโนเหมือนเหมือนเหมือนเรามีพ่อเป็นแบบว่าเฮ้ย
อ่า เออ
คาสิโนมาเฟีย
เออเออ
เราก็ต้องเลี้ยงลูกออกมา
อ่า
ให้เป็นการใช้งานที่แบบนั้นอ่า
อ่าเป็นใช้งานสายมืดสาย dark ไปมันก็จะเน้นว่าอันนี้เป็นธาตุไฟแต่ถ้ามันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นมงคลอย่าง
สายมืดใช่ ค่ะ อ่า
อย่างในบ้านภูเขาเราก็จะเห็นบางจุดมีต้นคริสติน่า
อืม
ถ้าอาจารย์ก็จะใช้นัยยะของสีมันสีแดงกับสีเขียว
อืม อ่า
เป็นสีสันแห่งความรื่นเริงความสุข
ความสุข
อ่า
เนี่ย
เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ที่ตรรกะและวิธีการใช้นะมันจะต้องเข้าใจด้วย
อืม ค่ะ
เนี่ยก็จะได้ลูกศิษย์ได้เข้าใจพื้นฐาน ส่วนฐานของหินนะหินภูเขาไฟฟูจิเนี่ย ฐานมันด้านล่างเนี่ยนะครับตอนนี้อาจจะดูเราปิดน้ำให้ดูจะได้เห็นชัด
อืม
มันจะเป็นรูปนกกระเรียน
ค่ะ
สองตัวแล้วก็ข้างในก็จะเป็นรูปค้างคาว
อืมอืม ค่ะ
นะครับอันนั้นหมายถึงความสุข อายุยืน
อืม ค่ะ
และนกเองก็เป็นสัญลักษณ์ของคล้ายๆกับตัวแทนของหงแดงคือชื่อเสียง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ในตำแหน่งของชื่อเสียงของบ้านเนี่ย
อืม
อาจารย์ก็อยากให้มันอยู่ในลักษณะที่ เป็นที่จดจำนะคนอยู่ก็มีความสุขมีอายุยืน
ค่ะ อืม
อันนี้คือนัยยะของฐานที่เขาตั้งหิน
อืม
ขนาดฐานเนี่ยอาจารย์ยังลงรายละเอียดเลยนะให้ปั้นเป็นรูปอะไรให้
ใช่
ให้ทำเป็นรูปอะไร
ป้าลูกศิษย์เหมือนกันเคยมีการติดเหมือนกับว่าเป็นไม้ที่เขาเป็นรูปนกอ่ะ
อืม
ทีเนี้ย
อ่าอ่า
ทิศทาง บินเข้าบ้าน
เราจะเห็นบ่อยเราเห็นบ่อย เพราะว่าสมัยสมัยยุคเจ็ดเนี่ยเชียงใหม่ไอ้ขายเป็นที่ระลึกเป็นรูปนกแกะสลัก
คือโอเค อืม ถูก ใช่
แล้วก็จะติดกันจะขายเป็นชุดชุดละห้าตัว
ไล่ตัวเล็กไปตัวใหญ่
เออ
เออหรือตัวเท่าๆกัน แต่ทีนี้ทิศทางของการติดนอกจากจะต้องบินเข้าบ้านแล้วก็คือบินสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย
อ่า อ่า อ่า
ไม่ใช่บินลงหรือบินออกเนี่ย
บินลง อ่า อ่า
ลักษณะของการใช้
อ่าเพราะนั้นต้องใช้ให้ถูกนะ
ค่ะ
แล้วยิ่งพอมีห้าตัวด้วยก็กลายเป็นดาวห้าก็กลายเป็นห้าผีอีก
งั้นก็ไปเพิ่มให้เป็นมงคลสักหกตัว
เออหกตัวก็ได้นะ
แล้วก็บินในระดับสายตาสักหน่อยบินค่อยๆสูงขึ้นไป
ใช่ อ่ะอันนั้นคือรูปแบบของการใช้นะมันเรียนรู้บ่อยๆนะกลับไปย้อนดูถ้ายังมีคลิปที่ท่านอาจารย์สอนนะครับ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นการดูเคสที่ท่านอาจารย์สอนบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้พวกเราเข้าใจ
อืม
สมัยป๋ากับตาโตเรียนในอาทิตย์ละสี่วันเราเรียนเคสแบบนี้ทุกวัน
ค่ะ
นะอาจารย์ก็จะชี้ว่าอันนี้ดีอันนั้นไม่ดีอันนั้นดีนี่ไม่ดีเราเรียนบ่อยๆแล้วเราก็จะเข้าใจแต่ว่าพวกเรามาเรียนทางลัดช่วงนี้ปิดก็
อืม
มีโอกาสก็ย้อนกลับไปดูของเก่าเรื่อยๆ
หมั่นทบทวนก่อน
เออจะได้เข้าใจนะ
อืม
บางคนเปิดเพจมาวันเดียวจะโทรถามว่าจะเรียนยังไงอะไรเงี้ยบางทีตอนนี้ยังยังไม่สะดวกที่จะเปิดเรียน
อืมอืมอืม ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแจ้งข่าว
อ่า
อ่ะเรามาดูถัดไปถัดไปเราจะเห็นรูปหัวมังกร
ค่ะ
นะครับ นะมังกรนะคนโบราณคนจีนเขาบอกว่ามังกรเห็นหัวไม่เห็นหาง
อืม
นะแปลว่าความยิ่งใหญ่ของมันเนี่ยเห็นหัวไม่เห็นหางเห็นแค่บางส่วน
อืม ผงาดผงาดอยู่ที่หัว
อ่ะทีนี้ที่นี่มีแต่หัวนะส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ มันจะดำผุดดำว่าย
ก็ เออขึ้นขึ้นลงดินไปเป็นมังกรภูเขานะ
อ่าเรามาสังเกตดูนะคะ
อ่าขึ้นมีแต่หลังมันโผล่มานะหางมันจะอยู่หลังบ้านท่านอาจารย์เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าป๋ายืนอย่างนี้อันนี้คือฝั่งมังกร
ใช่ค่ะ
ตัวมังกรเนี่ยจะโอบเพื่อปกป้องในฝั่งมังกรไว้
อือฮึ
นะทำให้เกิดความแข็งแกร่ง
อืม
นะครับแล้วก็ balance พื้นที่
ค่ะ
ถ้าเราดูจากพื้นที่ด้วยสายตาเนี่ย ฝั่งมังกรเหมือนมันจะมีพื้นที่น้อยนะแต่ฝั่งเสือเนี่ย มันมีพื้นที่ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็มีระยะไกล เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ก็เลยทำมังกรเนี้ยเอาไว้เพื่อเพิ่มน้ำหนัก
อืม
ในฝั่งของมังกรทำให้มังกรนี้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
มังกรเป็นตัวแทนของวาสนาของรายได้ของผู้ชายในบ้าน อ่าอันนี้ก็ต้องจำไว้อันนี้เป็นเบสิกนะครับมังกรแข็งแรง
ค่ะ
ก็จะทำให้เรามีโชค มีรายได้ที่ดี นะการทำธุรกิจอะไรก็จะดีรุ่งเรือง
อืม
ส่วนมังกรเนี่ยยังไม่หมดนะตรงบ้านภูเขานี่ยังมีอีกมังกรหนึ่งซึ่งอีกสองมังกรเลยล่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกัน
อ่า เดี๋ยวเราพาไปมังกรนี้เนี่ย ถ้าใครมาแล้วลองมาสังเกตดูว่าลักษณะของการเคลื่อน
เคลื่อนที่
จะเป็นลักษณ์อย่างนี้ คือมีผุดโผล่ผุดโผล่ขึ้นมา
อ่า
จะมาเป็นหัวมังกรตรงนี้นะคะ
ใช่ นะ
อ่ะ เราตามไปดูกันมังกรอีกมังกรอื่น
อ่ะ เดี๋ยวเราเคลื่อนที่ไป
อืม ย้ายกลับมา
น่ะอันนี้
อยู่ตรง
ฝั่งมังกร
ค่ะ
นะอันนี้เป็นทางเข้าฝั่งมังกรของของบ้านท่านอาจารย์ ตรงนี้ก็จะมีอยู่สองสิ่งนะที่น่าสนใจก็คือมีประติมากรรมที่เป็นรูปม้าบิน
นี่ไง
นี่นี่เป็นอาชาเหิน
อืม ค่ะ
นะครับ
เป็นม้าชนิดเดียวนะที่จะสามารถบินออกไปด้านหน้าได้
นำ อืม ตั้งตั้งและหันออกได้
ค่ะ
ถ้าเอาเป็นอาชาเหินก่อนถ้าเป็นอาชาเหินธรรมดาเนี่ยก็หมายถึงไปนำความมั่งคั่งกลับมาให้เรา
อย่างรวดเร็วเพราะติดปีกขนาดนี้
ใช่ ใช่นะเป็นเปกัสซัสเลยบินกลับมาได้ได้รวดเร็วมาก
อืม ค่ะ
อ่ะแล้วหลังอาชาเหินเนี่ยก็จะมีเสาต้นหนึ่งสีดำๆเห็นไหมเป็นรูปมังกรนะอันนี้ก็อยู่ในฝั่งมังกรของบ้านภูเขาเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับฝั่งมังกร
อือฮึ
นะครับของของบ้านภูเขา แกะมาจากหยกดำนะครับอันนี้แกะมาทั้งต้นเลยท่านอาจารย์เอามาคู่หนึ่ง
อืม อืม
อีกต้นหนึ่งอยู่บ้านวัว
ค่ะ
อีกบ้านต้นหนึ่งอยู่บ้านบัว
อืม
นะ ทีนี้ย้อนกลับไปป๋าลืมไปขออภัยเรื่องม้าบินนะ ถ้านอกเหนือจากที่มันเป็นตำแหน่งของม้าบินแล้วเนี่ยนะครับ อีกอันนึงเราสามารถใช้แทนตำแหน่งเขาเรียกว่าจุดพักม้า
อืมอืมอืม
นะอ่าคำว่าจุดพักม้าเนี่ยนึกถึงหนังจีน
ค่ะ
เวลาต้องไปไกล
มันจะมีสถานที่สถานที่หนึ่งในป่าลึก
ๆเออเออเออในป่าลึก
อ่าที่มีความอุดมสมบูรณ์
ใช่ใช่
เขาจะเป็นจุดพักรบด้วย
ใช่
ม้าที่ต่างกรำศึกมาหรือเดินทางมาไกลจากที่พาพ่อค้าเนี่ยจะข้ามเมืองข้ามแคว้นน่ะ
อืม อ่า
จะต้องเป็นจุดเนี้ยที่มีทั้งหญ้าเขียวชอุ่มมีพืชผลละหมากรากไม้รวมกระทั่งถึงน้ำที่อุดมสมบูรณ์
อ่า อ่า อ่าอ่านั่นก็คือนัยยะถึงความอุดมสมบูรณ์อีกนัยยะหนึ่งก็คือสามารถไปต่อได้เลย
อืม
คือมาเปลี่ยนม้า
เขาจะมีม้าตัวใหม่
เออตัวใหม่
ยืนกินอาหารรออยู่
รออยู่แล้ว
อืม
ม้าตัวนี้ยังยังสดอยู่
พักแป๊บอ่าไอตัวนี้พักก่อน
อ่า เอาเอาตัวเก่ามาเปลี่ยน
อืม
แล้วก็เอาตัวใหม่ขี่ต่อไปเลย
เหมือนเปลี่ยนรถ
เปลี่ยนเปลี่ยนรถเพราะฉะนั้นในระยะทางฮวงจุ้ยเนี่ยไอ้ตรงตำแหน่งพักม้าเนี่ยมันจะทำให้ฮวงจุ้ยเราไม่หยุด
อืม ค่ะ
คือมันจะต่อไปได้เรื่อยๆเห็นไหมอันนี้คือคือนัยยะนะฉะนั้นบางคนที่ท่านอาจารย์ไปตรวจบ้านแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ตำแหน่งนี้ไป
อืมอืมฮึ ค่ะ
ตำแหน่งนี้ต้องได้การตรวจจากท่านอาจารย์นะถึงเราจะรู้ว่าของเราอยู่ตรงไหน
ใช่ และไอ้จุดนี้อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะป๋า
อืม อืม
ท่านอาจารย์เคยบอกไว้ว่าแม้กระทั่งถ้าเป็นการรบอ่ะ
อืม
เวลาที่เขามาจุดเนี้ยเขาจะไม่มาทำลายจะไม่มาทำลายไอ้บนพื้นที่นี้
อืม อ่า
เออเพราะเขาถือว่าเขาก็ต้องเอาม้ามาพัก
เออ
ก่อนเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยจะไม่มีการลบราฆ่าฟันกันนะเป็นจุดสงบศึกมาก
เออ อืม
เออ
อ๋อก็เป็นเรื่องสันติสุขนะ
เอาม้ามาเปลี่ยน ใช่ใช่เป็นสันติสุขเออคำนี้เลย
เออ เออเออเออ
นั่นแหละค่ะ
ย้อนไปอีกทีที่เสา
<laughs>
นะย้อนไปย้อนมา
ค่ะ อ่า
อ่าเสามังกรเนี่ยนะครับมีอีกต้นหนึ่งอยู่บ้านบัวนะเป็นทั้งแท่งเลยเนี่ยเป็นหยก เวลาขนมาเนี่ยต้องเอาคอนเทนเนอร์ขนมาจากเมืองจีน
อืม ค่ะ
นะประติมากรรมนี้เพิ่มน้ำหนักแล้วก็ความแข็งแกร่งให้กับฝั่งมังกรโดยเฉพาะใช้อัญมณีที่เป็นหยกดำ
อืม
นะสีดำเนี่ยเพราะว่าฝั่งมังกรเนี่ยเป็นธาตุไม้
ค่ะ
นะตัวมังกรเองก็เป็นไม้
อืม
อาจารย์ก็เลยเลือกใช้ส่วนใหญ่ในบ้านก็จะเห็น มังกรของท่านอาจารย์ก็จะเป็นหยกดำหรือไม่ก็จะเป็นแกะจากหลิวหลีสีเขียว
ค่ะ อืมอืมอืม
เนี่ยก็คือไม่ให้มันขัดกับธาตุมัน
คือหนูกำลังจะบอกว่ามันมีความอลังการมากเนื่องจากว่าเราจะต้องหาหยกดำที่มันมีขนาดที่ใหญ่คือคือไม่ใช่ทีละชิ้นมาประกอบกันนะ
อืม แท่งใหญ่ ถูกต้อง
อันนี้คือใหญ่มากคือมาทั้งต้นอ่ะ
ทั้งแท่ง
ทั้งเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
เหมือนก้อนที่มันมีขนาดใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ต้องมา
เออสูงสูงยาวๆแล้วมันแกะสลักแล้วก็จะผ่าเป็น
โอ้โห มัน
จริงๆอ่ะถ้ารถมันมีปัญญาขนมานะถ้ามันมีตู้ใหญ่กว่านั้นอาจารย์เอาใหญ่กว่านี้นะ
อันนี้มาได้
ใช่อันนี้มาได้แค่นี้
แค่นี้เขาก็ทำ
เออ เหมือนเหมือนอีกชิ้นหนึ่งที่ท่านอาจารย์อยากได้มากเลยแล้วเอาเอามาไม่ได้
โอเคมันจะ เออ
คือฉากเก้ามังกร
ค่ะ
หยกดำแกะเป็นเก้ามังกรใหญ่ประมาณบ้านหลังหนึ่ง
นั่นไง
เอามาไม่ได้
เออ
คนขายบอกว่าไม่มีรถส่งให้ไม่ได้
อืมช่างศิลปินก็ขยันขยันนั่นน่ะทำทำอยู่กี่ปีนะกว่าจะ
เออ โอ้
เหมือนกับมาจากก้อนภูเขาขนาดใหญ่ที่เป็นภูเขาไอ้หยกดำนี่นะเอาหินมาไม่พอนะ
อ่ะ ใช่ใช่ อ่า
เสร็จปุ๊บต้องมานั่ง
แล้ว ที่เมืองจีนเนี่ยมันก็มีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งนะ
ค่ะ อืม
คือเขาจะมีหมู่บ้าน
ค่ะ
สมมติหมู่บ้านนี้ เชี่ยวชาญในการแกะหยกดำ
ค่ะ
มันก็จะเป็นทั้งหมู่บ้านเลย
เขาก็ทำกัน
งานฝีมือต้องหยกดำต้องหมู่บ้านนี้
ต้องที่นี่ต้องไปที่นี่
อ่า หยกขาวหั่นจะต้องไปที่หมู่บ้านนี้
อืม อืม
ก็ต้องไปหมู่บ้านนี้
ค่ะ
หรือประติมากรรมทองเหลืองอย่างเช่นกวนอูอย่างเงี้ยที่อยู่ในบ้านท่านอาจารย์
อือฮึ ค่ะ อ่า
ก็ต้องอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อ่า
หรือไอ้ไม้ไม้ก๊อกไอ้ที่เขาทำเป็นเหมือนใส่
อืมอืม
โหลไว้อะ ก็ต้องเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง
แหล่งที่มาของใครของมัน
ใช่และท่านอาจารย์เนี่ยก็จะดั้นด้นไปนะไปในที่ที่คนอื่นเขาไม่ไปอ่ะ
อืม อืมอืม
ต้องมีรถต่างหากไปแยกออกไปแล้วเข้าไปดูไป survey ไปหาช่างคนที่ฝีมือดีที่สุดแล้วก็ให้เขา
เขา
ทำให้
ทำตกทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษกันจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็ยังทำกันต่อเนื่อง
อืม อืม
อืม
ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะเพราะว่าตอนที่เราไปเอาเนี่ย มันเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
หลังจากนี้รัฐบาลจีนเขาไม่เอาออก
ไม่ให้ออกแล้ว
ใช่เราก็เลยได้ได้มาแค่แค่นี้
จบ อ่า
ถ้ายังได้อีกก็อาจารย์คงเอามาอีกละ
พวกเหล่าช่างพวกนั้นก็ทำแค่เฉพาะในหมู่บ้านตัวเองไปเฉพาะในประเทศเขาอืม
ถูกเขาก็ขายในจีน อืมแต่เขาห้ามนำออกละ
ค่ะอ่าทีนี้
อ่ะทีนี้เราไปดูอีกข้างหนึ่งนะหน้าบ้านเยื้องไปหน้าบ้านนี้อ่าถึงหน้าบ้านแล้ว ก็จะมีสัตว์นะมงคลอยู่ ตัวข้างล่างนี้ อันนี้คือผีซิ่ว ตัวนี้คือฟุเก๋า
ค่ะ
นะ ถ้าภาษาจีนเนี่ยไอ้เก๋าเนี่ยมันแปลว่าหมา
อือฮึ
นะแต่ว่าไปไปมาเขาก็เรียกสิงโตนะป๋าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs> เออหนูก็เรียกว่าสิงโตนะ
เออ
อืม
เอาแล้วสิงโตก็สิงโตแล้วกันนะ
ค่ะ
แต่ชื่อมันเดิมมันคือหมา
หมาสวรรค์
หมาสวรรค์ใช่
อืม
เอ่อ ความเชื่อนี้มันมาจากทิเบต ลองไป search ดู
อืม ค่ะ
Tibetan Mastiff
อือฮึ
หมาทิเบต
เป็นแบบนี้
ตัวใหญ่ๆแบบมีเมื่อก่อนมันเป็นหมาสงคราม
อืมอืมอืม
เขาจะเลี้ยงเอาไว้ทำสงคราม
อืม
เขาถึงใช้มันเป็นรูปลักษณ์ของเฝ้าบ้าน
หน่วยหน้าว่างั้น
ใช่ใช่เป็นความแข็งแกร่งเป็นสัตว์ที่
อือฮึ ค่ะ
เอาไว้เฝ้าบ้าน
อืม
นะก็ต้องแยกแยะให้ถูกนะหลายคนแยกแยะไม่ถูกอันนี้ถ้ามีลูกบอลอย่างนี้ตัวผู้
ค่ะ
นะ อ่าตัวผู้
อือฮึ
ต้องอยู่ฝั่งมังกร
ค่ะ
เวลาเราหันหน้าออกบ้านก็อยู่ซ้ายมือ
อืม
นะไอ้ตัวตัวนี้ นี่
ตัวเมีย
ตัวเมีย
เลี้ยงลูกไป
อ่าเลี้ยงลูกนะก็ต้องอยู่ฝั่งเสือสัตว์เทพสัตว์เทพเจ้าสัตว์เทพเจ้าไม่มีไม่มีไม่ไม่มีนมไม่มีเต้านมนะ
นมอยู่ที่มือนะจะบอกให้ เต้านมอ่าเขาให้ด้วยมือด้วยพลัง
อืม สัตว์ สัตว์ที่เป็นสัตว์ชั้นสูงเหมือนช้างอ่ะตาโตนึกออกไหม
จ้ะค่ะนึกออก
ช้างไม่มีนมที่ท้องนะ
อ่าให้รู้ไว้
ช้างมีนมที่หน้าอก
ค่ะมีนมเหมือนคน
มีนมที่ขาหน้าเห็นไหมอันนี้เรียกสัตว์ประเสริฐ
เออ อืมอืม
สัตว์เทพเจ้าพวกนี้เขาก็ไม่ให้นมลูกโดยการให้ดูดนม
อืม
เขาให้นมลูกจากปลายเล็บ
อ่าเห็นไหม
อืมอันนี้มันเป็นคติความเชื่อผีซิ่วเขาว่าเป็นคู่นะ
อืม
มันจะมีมันจะมีเขาเขาเดียว
อืม ค่ะ
นะถ้ากิเลนมันจะมีสองเขา
อืม
เราต้องแยกแยะด้วยนะ
ค่ะ
เออไม่
ด้านหน้าต้องเป็นผีซิ่ว
เออถ้ากิเลนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้กับอาคารขนาดใหญ่หรือสถานที่ที่มันเป็น สาธารณะมากๆนะ
ค่ะ
ข้อดีของฟูเก๋าเนี่ยหรือว่าผีซิ่วเนี่ยคือมันไม่กินเจ้าของ
อืม
นะแต่ถ้าเป็นกิเลนเนี่ยมันกินหมดเลย
กินทุกสิ่ง
อะไรที่เป็นอัปมงคลมันกินหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเผลอๆเราซวยมันก็กินเราด้วย
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนเรามีอัปมงคล
เออเพราะฉะนั้นเขาเขาเลยถ้าตั้งกิเลนเนี่ยสมมติมีเคสหนึ่งอาจารย์สอนให้ตั้งกิเลนที่ที่ที่หัวเตียง
เออ หน้าอ่า
ไว้สำหรับคนที่อยากมีลูกเหมือนป๋าตอนนั้นเคยตั้งนะ
ค่ะ ค่ะ
ห้ามหันมันเข้าหาเตียง
ไม่งั้นมันก็กินเรา
ถูกมันจะต้องหันบิดออกไปเอียงนิดนึงให้ไปด้านนอก
เออฮะ ค่ะ
เอออันนี้ก็เป็นเคล็ดเหมือนกัน
อืมอืม
ส่วนกิเลนเนี่ยเวลาท่านอาจารย์จะใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับอาคารสำนักงาน
ค่ะ
หรือบ้านที่มีขนาดใหญ่มากๆถึงจะใช้กิเลน
อืมอืม ค่ะ
ส่วนใหญ่สั่งแต่ฟูเก๋าไม่เคยสั่งกิเลน
อือฮึ
อ่าตรงนี้มี ควาย ไม่ใช่วัวนะ
ควายค่ะควายดูจากเขา
ควายควาย ดูจากเขาเออ
อ่าฮะ
ก็หมายถึงความมั่งคั่งหมายถึงเอ่อความร่ำรวย
อือฮึ
สมัยก่อนเขานับกันที่ควายใครมีควายเยอะกว่ากัน
รวยมาก
รวยมาก
อืม
อาจารย์ใช้เคสนี้นะเรียกว่าชวงหนิวสุยเนี่ยคือมีควายตัวหนึ่งยืนและควายตัวหนึ่งนอน
ค่ะ
แช่อยู่ในน้ำ
อืม
สมัยก่อนที่อาจารย์ออกแบบเนี่ยเคสนี้อยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง พวกเราจะเห็นแค่สองตัว แต่บนดาดฟ้าของอาคารเนี่ยจะมีสิบหกตัว
อืมเป็นฝูงเลย
เป็นฝูงใช่
ค่ะ
อ่าส่วนนี้เป็นช้าง อ้าวนี่เหลือต้องกระโดดข้ามมังกรไปพระเอกเรา
ค่ะ
อ่านี่ก็อยู่มังกรถ้าเราเราวัดครึ่งบ้านมันก็จะอยู่ฝั่งมังกร
อืม
แต่บ้านท่านอาจารย์เนี่ยมีสองตัว
อือฮึ
นะก็เป็นหยินหยางนะ
ค่ะ
ควบคุม อ่านี่ก็คือเรื่องอำนาจเรื่องความแข็งแกร่งแล้วก็มีโขลงช้าง
อืม ดู
มีแปดตัวนะ
ค่ะ
อืมเอาเอาไปเก็บเป็นตัวหนึ่ง โอเค อ่าส่วนอันนี้คือเสือ เสือก็จะมีคู่หนึ่งเหมือนมังกรนะ
ค่ะ อ่าตามที่ป๋าพูดไว้
อ่านี่อันนี้เสือดำนี่ก็เป็นหยินนุ่นเสือที่เป็นหยางอยู่นู่นเห็นไหมนู่นเวลาเขาตั้งมันต้องหันออกเขาไม่หันเข้าบ้าน
อืมหันออกไปทางฝั่งเสือนั่นแหละ
นะนี่มัน ใช่ใช่เนี่ยเสือต้องเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นท่าทางแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาจะไม่วางสูง
อืม
ถ้าวางสูงมันจะกินเรา
วางอยู่หน้าลานแบบนี้เลยเห็นไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
อ่า
อ่า
อ่าแล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของแพะหยาง
ค่ะ
เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ยกเว้นบ้านท่านอาจารย์
อือฮึ
ตัวมันจะเป็นลายเหรียญนะตาโตตัวมันจะเป็นลายเหรียญ
อืม เห็นแล้ว
อืมเนี่ยแพะหยางคือความมั่งคั่ง
อืม ค่ะ อืม
นะครับมันกินไม่หยุด มันหากินเก่ง
ใช่ มุบมิบตลอดเวลา
ใช่แพะเนี่ยกินได้ทั้งวันทั้งความเชื่อทางไทยก็เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
อ่าครูบาอาจารย์หรือเกจิอาจารย์บางท่านก็ใช้แพะเป็นสัญลักษณ์ของการหากินเก่ง
อืม
กินไม่เลือกกินไม่หยุดหยุดกินก็คือตอนนอน
อืม
ถ้าตื่นอยู่ก็กินทำอาหารกินอย่างเดียว
กิน ไม่เคยเห็นปากแพะอยู่นิ่งเลย
เออกินได้ทุกอย่าง
ค่ะ
อันนี้ก็คือ การใช้ความหมายของมันเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลกับบ้านเรือนของเรา
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะในลานหมิงถางบ้านท่านอาจารย์แล้วก็เป็นเคสที่พวกเราสามารถเวลาเดินผ่านมาแล้วก็มารับพลังได้
อืม
ตรงนี้ก็ไม่ได้ห้ามซะทีเดียวว่าจะไม่ให้เดินนะ
ค่ะ
มาก็มารับได้นะครับแต่ว่าขอ
ไม่ให้เปิดเข้าไปนะ
ให้อยู่ในความสงบแล้วกันเออไม่
บางคนรับเสร็จแล้วขออนุญาต
ขอแง้มแง้มแง้มเข้าไปดูหน่อย
เปิดลูกบิด เปิดประตูเข้าไปเพื่อที่จะดู
ใช่ใช่อย่าไปส่องอ่ะ
อืม
บางทีคนอยู่ในบ้านตกใจไง
อ่า
นะชอบไปส่องเฮ้ย
บางทีท่านอาจารย์ก็อยู่แหละ เป็นส่วนตัว
นะเออเราก็เว้นเว้นความเป็นส่วนตัวให้ท่านอาจารย์บ้างแล้วกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าท่านอาจารย์ก็ไม่ได้ห่วงห้ามเช้าเช้ายามเช้าอากาศดีมาก
อืม
ยามเย็นนะครับ แดดร่มลมตกนะ มาเดินรับพลังได้ตรงนี้เป็นที่รวมพลังเยอะแยะนะครับข้างใต้นี้เป็นห้องเก็บอัญมณีของท่านอาจารย์อีกจำนวนหนึ่ง เหมือนกับคลังแบตเตอรี่แหล่งพลังงานและเรายืนบนนี้เราก็จะได้รับพลังไปด้วย
อืม